สวัสดีครับ
ครับ
ผมนายอิสมาเอฮาเกง
ผมนายมะไซดินเดวาเดครับ
เพื่อนๆรู้จักประตูระบายน้ำที่สามารถแยกน้ำและก็รวมคนกันไหมครับ ดิงรู้จักไหม
ไม่เคยได้ยินครับแล้วมันแยกน้ำลงคนได้ยังไงอะแล้วมันตั้งอยู่ที่ไหนครับ
มันตั้งอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ประตูระบายน้ำอันนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ในพื้นที่ที่เรียกว่าลุ่มน้ำปากพนัง ซึ่งลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมาก โดยครอบคลุมพื้นที่ 13 อำเภอทั้งหมด ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ 2 ล้านกว่าไร่ แบ่งเป็นพื้นที่นาอีกกว่า 500,000 ไร่ ลุ่มน้ำปากพนังถือว่าเป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก และมีระบบนิเวศที่หลากหลาย เทือกเขาเป็นป่าต้นน้ำ ที่ลุ่มตอนกลางก็เป็นป่าพรุ ถัดไปก็เป็นที่ราบตามแนวชายฝั่งที่อุดมไปด้วยป่าชายเลน แล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านตรงกลางที่เรียกกันว่าแม่น้ำปากพนัง ซึ่งไหลยาวกว่า 156 กิโลเมตร ทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดี มีการเพาะปลูกทำนาโดยอาศัยน้ำจากแม่น้ำปากพนัง ซึ่งลุ่มน้ำปากพนังถือว่าเป็นแหล่งที่มีการปลูกข้าวมากที่สุดของภาคใต้ในอดีต และด้วยทำเลที่มีแหลมตะลุมพุกคอยกำบังปากแม่น้ำจากคลื่นลมทะเล ทำให้ปากพนังเมื่อครั้งอดีตเคยเป็นเมืองท่าเทียบเรือสินค้า และเป็นแหล่งส่งออกข้าวที่สำคัญของภาคใต้ ทำให้ลุ่มน้ำปากพนังถือว่าเป็นศูนย์กลางของความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านของสมัยอดีต จนเป็นที่รู้จักของผู้คนอย่างกว้างขวางว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำครับ
ฟังดูแล้วมันก็อุดมสมบูรณ์ดีนี่แล้วทำไมต้องมีประตูระบายน้ำนั้นด้วยล่ะ
เพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไงล่ะ
เอ้าจริงเหรอทำไมล่ะ
เมื่อเวลาผ่านไปนั้น ลุ่มแม่น้ำปากพนังที่เคยอุดมสมบูรณ์กลับมีปัญหาจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป มีการเข้าไปบุกรุกป่าไม้ มีการเถางป่าเพื่อใช้เป็นพื้นที่ทำกิน ทำให้ป่าไม้ที่เป็นต้นน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลให้ปริมาณน้ำจืดที่ป่าไม้เคยดูดซับไว้และทยอยปล่อยลงในแม่น้ำปากพนังในฤดูแล้งลดลงด้วย น้ำจืดที่เคยใช้ปีละ 9 เดือนลดลงเหลือปีละ 3 เดือนเท่านั้น และเนื่องจากลักษณะของแม่น้ำปากพนังมีระดับท้องน้ำอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เป็นแอ่งกระทะ และมีความลาดชันน้อย เมื่อน้ำจืดทางตอนต้นน้ำมีปริมาณน้อยก็ทำให้ไม่เพียงพอที่จะผลักดันน้ำทะเลที่ทะลักเข้ามาในแม่น้ำปากพนัง น้ำเค็มจึงได้ลุกล้ำเข้ามาเป็นระยะทางเกือบ 100 กิโลเมตร นอกจากนี้ตอนใต้ของลุ่มน้ำปากพนังยังมีพรุขนาดใหญ่ประมาณ 200,000 ไร่ เมื่อน้ำในบริเวณนั้นลดลงทำให้ดินมีสภาพเป็นกรดและมีปัญหาน้ำเปรี้ยวที่แพร่กระจายทำลายเรือกสวนไร่นาของชาวบ้าน ราษฎรไม่สามารถใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรได้ ทำให้ดินแดนอู่ข้าวอู่น้ำถึงคราวล่มสลาย เหลือเพียงโรงสีข้าวที่เป็นร่องรอยความรุ่งเรือง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงทราบถึงปัญหาความเสื่อมโทรมของภัยพิบัติธรรมชาติ และความเดือดร้อนของราษฎร
พระองค์ทรงศึกษาข้อมูลอย่างลึกซึ้ง วิเคราะห์ปัญหา จึงมีบทสรุปออกมาเป็นแนวพระราชดำริที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง รวมทั้งหมดกว่า 13 ครั้ง โดยครั้งแรกมีพระบรมราวินิจฉัยเกี่ยวกับโครงการชลประทานในจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างฝายคลองไม้เสียบขึ้น เพื่อส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกตลอดสองฝั่งคลองไม้เสียบ ขณะเดียวกันทรงแนะนำให้สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสทางตอนเหนือน้ำของฝายคลองไม้เสียบ เพื่อเป็นแหล่งน้ำให้แก่พื้นที่เกษตรกรรมรวมกว่า 70,000 ไร่ ทั้งยังเป็นแหล่งกักเก็บน้ำช่วยบรรเทาอุทกภัยในเขตอำเภอชะอวด และน้ำในอ่างเก็บน้ำจะช่วยในการขับไล่น้ำเค็มที่รุกล้ำในช่วงฤดูแล้ง
หากแต่วิกฤตยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้ เมื่อครั้งที่น้ำเค็มรุกล้ำเข้ามาในน้ำจืด ทำให้แหล่งน้ำจืดกลายเป็นน้ำกร่อย ชาวนาบางส่วนได้เลิกปลูกข้าวหันมาเลี้ยงกุ้งกุลาดำที่สร้างรายได้ดีกว่า จากบ่อกุ้งที่มีเฉพาะตามแนวชายฝั่งได้ขยายจำนวนเข้ามาปะปนอยู่ในเขตนาข้าว และด้วยการเลี้ยงกุ้งอย่างผิดวิธีได้ก่อให้เกิดน้ำเสียไหลไปปนเปื้อนแหล่งน้ำจืดสำหรับการเพาะปลูก จนสร้างความขัดแย้งระหว่างชาวนาข้าวกับผู้เลี้ยงกุ้งกุลาดำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จึงได้พระราชทานพระราชดำริครั้งสำคัญที่ได้นำความหวังมาสู่ดินแดนลุ่มน้ำปากพนังอีกครั้ง ทำประตูน้ำที่ปากแม่น้ำห่างจากตัวอำเภอปากพนังประมาณ 3 กิโลเมตร ก็พิจารณาว่าจะแก้ปัญหาทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าเป็นกุญแจสำคัญของโครงการ จะแก้ไขปัญหาตั้งแต่น้ำแล้ง น้ำท่วม น้ำเค็ม และสามารถที่จะให้ประชาชนมีน้ำบริโภคและน้ำทำการเกษตร แม้ว่าประตูน้ำอันเดียวนี้จะไม่แก้ไขปัญหาทั้งหมด ซึ่งจะต้องสร้างหรือทำโครงการต่อเนื่อง หากแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาทั้งหมด จากอันนี้จะทำอะไรอะไรได้ทุกอย่าง และแยกออกมาเป็นโครงการ กรมชลประทานจึงได้ดำเนินการตามแนวพระราชดำริ โดยเริ่มก่อสร้างประตูระบายน้ำปากพนัง เมื่อปี พ.ศ. 2539 และเสร็จสมบูรณ์ภายในปี พ.ศ. 2542 พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่า อุทกวิภาสประสิทธิ์ ซึ่งหมายถึงประตูน้ำที่ประสบความสำเร็จในการแยกน้ำ
อ๋อการแยกน้ำก็คือการแยกน้ำเค็มออกจากน้ำจืดแล้วก็คำว่าการรวมคนคือการทำให้ชาวนาข้าวกับชาวนากุ้งกลับมาสามัคคีกันอีกครั้ง
การก่อสร้างประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในปี พ.ศ. 2543 ก็มีการก่อสร้างคันแบ่งเขตน้ำจืด น้ำเค็ม เป็นระยะทางยาวประมาณ 91.5 กิโลเมตร เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียงกัน แต่มีความต้องการคุณภาพน้ำไม่สอดคล้องกัน นั่นคือชาวนาข้าวกับชาวนากุ้ง เมื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการชลประทานหลักๆแล้วเสร็จ การพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังในระยะต่อไป คือการปรับปรุงฐานะความเป็นอยู่ด้านเศรษฐกิจและสังคมของราษฎรในพื้นที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้บรรลุตามพระราชประสงค์เริ่มแรกของโครงการนี้ นั่นก็คือ คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กลับมาสู่ลุ่มน้ำปากพนัง เพื่อให้กลับมาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอีกครั้งเฉกเช่นที่เคยเป็นในอดีต